สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับเตรียมกด F5 รัวๆเลยนะครับมาร์ติเนสเนี่ยโอเคแล้วนะครับทีมเจรจาของแมนยูเนี่ยรีบบินกลับมาด่วนครับเตรียมเบิกเงินในคลังครับจะจบดีลวันนี้เลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใกล้จะได้ตัวริซันโดมาร์ติเนสครับเสริมทัพเป็นรายที่ 2 เมื่อรายงานล่าสุดสื่อในอังกฤษเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าการเจรจาเมื่อวันพุธที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดี สามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว ตอนนี้ผู้บริหารปีศาจแดงหรือว่าแมนยูเนี่ยเดินทางกลับอังกฤษครับเพื่อเตรียมพูดคุยขั้นตอนสุดท้ายวันนี้นะครับ มาร์ติเนสครับเป็นกองหลังเป้าหมายเลยนะครับที่เอริกเทนฮากเนี่ยอยากได้ตัวลูกทีมคนเก่าเนี่ยในทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมแต่จะต้องแข่งกับอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับรายงานข่าวเมื่อวันพุธครับเชื่อกันว่าโอกาสของอาร์เซนอลเหมือนเหลือน้อยลงนะครับเนื่องจากไม่สู้ค่าตัวของนักเตะเหมือนกับทางปีศาจแดงที่ส่งผู้บริหารเดินทางไปเจรจาปิดดีลนี้ครับด้วยตนเองถึงเนเธอร์แลนด์ โดยเชื่อกันว่าดีลนี้ครับน่าจะจบลงที่ประมาณ 50-55 ล้านยูโรตามที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องการด้วย ในรายงานก็บอกอีกนะว่าการเจรจาเมื่อวันพุธเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนักเตะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวได้แล้วนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ครับ CEO ของอาแจกผลักดันให้ดีลนี้เนี่ยให้เป็นจริง และการเจรจาครั้งนี้ง่ายขึ้นครับหลังยอดทีมแห่งกังหันลมเนี่ยระบุได้ว่ามีโคล่ามัดเวนโก้ครับจากชัคตาร์โดเนตจะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของมาร์ติเนสด้วยนะครับ นอกจากนี้เองครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับออกมายืนยันไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าผู้บริหารของแมนยูเนี่ยเดินทางกลับมาอังกฤษทันทีหลังเสร็จสิ้นการเจรจาเพื่อมาขอความอนุมัติคณะกรรมการเกี่ยวกับเงื่อนไขการชำระเงินและข้อตกลงโดยเจรจาขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันนี้จะปิดดีลวันนี้เลยนะครับและส่วนในทางไมค์เวอร์ไวท์ครับผู้สื่อข่าวชาวดัตช์จากเดอะเทเลกราฟเนี่ยเปิดเผยว่าตัวมาร์ติเนสเองเนี่ยปฏิเสธอาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่านักเตะมีใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะปิดดีลแล้วนะครับสำหรับแมนยูตอนนี้ก็บินกลับมาอังกฤษครับเพื่อพูดคุยในขั้นตอนสุดท้ายเตรียมที่จะปิดดีลมาร์ติเนสครับในวันนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นรายที่2แล้วนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆครับสวีดัสสวัสดีครับ